การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินหมายถึงการจัดระเบียบในการปกครองประเทศ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอาจารย์ใน Unit ที่ 5 แล้วนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินนะคะ การบริหารราชการนะคะ การปกครองประเทศมีอำนาจอยู่ 2 ระดับนะคะ 1. อำนาจบริหารนะคะ เป็นอำนาจระดับสูง คืออำนาจของรัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรี ซึ่งในฐานะผู้อำนวยการหรือปฏิบัติการโดยการวางอำนาจไว้นะคะ 2. อำนาจในการบริหารราชการแผ่นดิน เป็นอำนาจระดับรองลงมานะคะ คืออำนาจของกระทรวงทบวงกรม ซึ่งเป็นการปฏิบัติให้เป็นไปตามแนวนโยบายที่วางไว้นะคะ หลักการบริหารราชการแผ่นดิน การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินหมายถึงการจัดระเบียบในการปกครองประเทศ ซึ่งหลักการบริหารราชการแผ่นดินเกี่ยวข้องกับสาขาการบริหารรัฐกิจหรือรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ มากที่สุดโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้บริการหรือสนองความต้องการของประชาชน การจัดระเบียบบริหารราชการมีหลักทั่วไปที่ใช้กันในประเทศต่างๆ มีอยู่ 2 หลักนะคะ 1 คือหลักการรวมอำนาจปกครองนะคะ โดยกำหนดให้อำนาจการปกครองรวมไว้ที่ส่วนกลางได้แก่กระทรวงทบวงกรม เจ้าหน้าที่ของส่วนกลางซึ่งขึ้นตรงต่อกันโดยตามลำดับชั้นนะคะ การบังคับบัญชาเป็นผู้ดำเนินการปกครองตลอดอาณาเขตของประเทศไทย ส่วนหลักการแบ่งอำนาจการปกครองนะคะ ถือเป็นส่วนหนึ่งของหลักการการรวมอำนาจการปกครอง ให้ราชการบริหารส่วนภูมิภาคหรือจังหวัดหรืออำเภอ ซึ่งมีฐานะเป็นตัวแทนราชการของการบริหารส่วนกลาง ได้รับการแบ่งอำนาจและเป็นการวินิจฉัยสั่งการบางส่วนไปดำเนินการในเขตของการปกครองของตน 2. หลักการการกระจายอำนาจปกครองนะคะ เป็นวิธีการที่รัฐมอบอำนาจการปกครองบางส่วนให้แก่ท้องถิ่นไปจัดทำบริการสาธารณะบางอย่างโดยมีอิสระตามสมควรนะคะ ไม่ต้องขึ้นอยู่ในบังคับบัญชาส่วนกลาง เพียงแต่อยู่ในความควบคุมเท่านั้นนะคะ การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ ก็คือ 1. ระเบียบบริหารราชการส่วนกลาง ซึ่งใช้หลักการรวมอำนาจในการปกครอง แล้วก็จะมีระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาคนะคะ ซึ่งใช้หลักการแบ่งอำนาจในการปกครอง ระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ซึ่งใช้หลักการกระจายอำนาจในการปกครอง ระบบราชการไทยนะคะ ระบบราชการนับเป็นองค์การที่ดำเนินการกิจการขนาดใหญ่ 1. จัดหน่วยราชการเป็นระดับนะคะ การจัดโครงสร้างมีลักษณะเป็นลูกโซ่มากระดับโดยมีจุดประสงค์เพื่อให้หน่วยเหนือ ซึ่งถือว่าเป็นประสบการณ์สูงกว่า และมีความรอบคอบในการตัดสินใจดีกว่า เป็นผู้ควบคุมและตัดสินใจ แต่ก็มีปัญหาคือเกิดความล่าช้าทำให้เสียเวลา เพราะต้องเสนอตามขั้นตอนนะคะ 2. ยึดถือกฎหมายระเบียบข้อบังคับเป็นหลักในการปฏิบัตินะคะ โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้ทำงานเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ซึ่งจะเป็นผลดีด้านการควบคุม แต่มีผลเสียคือทำให้งานล่าช้า เกิดความไม่คล่องตัวในการดำเนินงานและบางครั้งอาจดำเนินการไม่ได้นะคะ 3. พยายามแบ่งงานเป็นสัดส่วน แต่การกำหนดวัตถุประสงค์ การปฏิบัติงานของหน่วยงานให้ชัดเจนทำให้มีปัญหาในการทำงานซ้ำซ้อนกันนะคะ และการร่วมมือประสานงานระหว่างหน่วยงาน 4. คัดเลือกบุคคลตามระบบคุณธรรมนะคะ คือยึดถือความรู้ความสามารถและความรับผิดชอบเป็นเกณฑ์ แต่ในทางปฏิบัติการคัดเลือกบุคคลเข้ารับราชการ หรือการให้ความดีความชอบนั้นยังมีไม่น้อยที่เป็นไปตามระบบอุปถัมภ์คือยังมีการเล่นพรรคเล่นพวกกันอยู่นะคะ โดยอาจจะกล่าวอ้างได้ว่ายึดถือหลักความไว้วางใจนะคะ ต่อมานะคะเป็นข้าราชการนะคะข้าราชการหมายถึงผู้ที่ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐ คือรับราชการในส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น โดยได้รับเงินเดือนจากงบประมาณของทางราชการ 1. ข้าราชการประจำนะคะ บุคคลที่รับราชการในตำแหน่งต่างๆ ซึ่งได้รับผิดชอบงานประจำของกระทรวงทบวงกรม โดยดำเนินการให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐ ซึ่งฝ่ายราชการการเมืองเป็นผู้กำหนด เป็นฝ่ายนำนโยบายไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลสำเร็จนะคะ 2. ข้าราชการการเมือง บุคคลซึ่งรับราชการในตำแหน่งที่รับผิดชอบเกี่ยวกับนโยบายหรือฝ่ายกำหนดนโยบาย และคอยควบคุมข้าราชการประจำให้ปฏิบัติตามนโยบายที่วางไว้ มีอัตราเงินเดือนคงที่ไม่มีเกษียณอายุ โดยเข้ารับตำแหน่งและออกจากตำแหน่งตามวิถีทางการเมือง ก็คือมีวาระในการดำรงตำแหน่งนะคะ ต่อไปนะคะเป็นตำแหน่งทางการเมืองนะคะตำแหน่งทางการเมืองไม่มีการจำกัดอายุขั้นสูงไว้นะคะ เช่น นายกรัฐมนตรี ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี เลขาธิการนายกรัฐมนตรี เลขานุการและผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรี โฆษกและรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ การเมืองกับการบริหารนะคะ นักการเมืองซึ่งเข้ามาดำรงตำแหน่งเพียงชั่วคราวและออกจากตำแหน่งไปตามวิถีทางการเมือง มีวาระในการดำรงตำแหน่ง ย่อมจะต้องพึ่งพาอาศัยข้าราชการประจำด้านข้อมูลข่าวสารอยู่มาก รวมทั้งความคิดเห็นในด้านต่างๆ ในการวางนโยบายของนักการเมืองจึงต้องขอความคิดเห็นเกี่ยวกับทางเลือกต่างๆ ตลอดจนข้อดีและข้อเสียของทางเลือก และแต่ละทางของข้าราชการประจำอยู่เสมอ ข้าราชการประจำของไทยมีอิทธิพลในการปกครองมาก เพราะจะเป็นผู้ที่เสนอข้อมูลข่าวสารให้แก่ฝ่ายการเมืองนำไปพิจารณาประกอบการวางนโยบายค่ะ วันนี้ก็จบลงแล้วนะคะใน unit ที่ 5 เรื่องของการบริหารราชการนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ใน unit ที่ 6 นะคะ ขอบคุณค่ะ